เดี๋ยวผมดูให้นะพี่นะ ขอให้แท้ อยากให้แท้
อยากให้แท้
อยากให้แท้นะครับ
อยู่ไหนแล้วอะ ไม่เคยดู
อ๋อที่ว่าไปเช่าจากเพื่อนที่จำนำ ลงรับจำนำอะไรเงี้ยร้านทอง
เพื่อนเขาไอ้เหมือนเขาใช่ใช่แต่วันนั้นโทรไปหาพี่เชษฐา แฟนพี่ของพี่กัญชัยอ่ะ ให้แกดูก็เลยแกบอกว่ามาให้คุณบอยดูดีกว่า
อย่างนี้แล้วน่าจะรอดยากแล้ว
อ๋อรอดยากแล้ว
องค์เดียวกับวันนั้นเหรอ
ใช่ค่ะ
เนาะ องค์เดียวกันเหรอ
ค่ะ
จริงเหรอ ทำไมถ่ายรูปมามันเหมือนจะดูดีเลย เดี๋ยวนะครับผมดูรูปวันนั้นก่อนที่พี่ส่งมาหาผมนะ จากรูปเนี่ยเหมือนคนละองค์กันเลย
ลองแกะดูก็ได้
ไม่ต้องแกะคือถ้าอย่างเงี้ยไม่ใช่ละ
อ๋อค่ะ
ใช่แต่เพราะว่าองค์เนี้ย แก้มเขามีรอยขยื่นองค์ในรูปที่พี่ส่งหาผมนะ
ค่ะ
แต่องค์เนี้ยเขาไม่ขยื่น มาดูว่าทำไมมันเหมือนคนละเหรียญเลย
อ๋อได้ได้
เหมือนเหรียญจริงกับคนละ พอส่องปุ๊บมันเป็นขี้กากหมดเลย พื้นเหรียญเขาเป็นขี้กากอะ ถ้าเกิดมันแบบไม่ถ้าเป็นเหรียญเลื่อนจริงๆอะจะไม่ขึ้นขี้กากเลย จะไม่มีเม็ดเลย